ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระราหูเป็นอสูรและเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่งตามคติของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ ตามตำนานนิทานพื้นบ้านในอดีตชาติ พระราหูได้เกิดมาเป็นน้องร่วมท้องเดียวกันกับเทวดานพเคราะห์อีกสององค์คือ พระอาทิตย์และพระจันทร์ โดยพระราหูเกิดเป็นน้องสุดท้อง ครั้งหนึ่งพระราหูได้ร่วมทำบุญถวายพระที่มารับบิณฑบาตร่วมกับพี่น้องทั้งสองคน พระอาทิตย์ตักบาตรในครั้งนั้นด้วยภาชนะทอง พระจันทร์ตักบาตรด้วยครั้งนั้นด้วยภาชนะเงิน ส่วนพระราหูตักบาตรด้วยภาชนะที่ทำมาจากกะลามะพร้าว เมื่อทั้งสามพี่น้องได้มาเกิดเป็นเทวดานพเคราะห์ พระอาทิตย์จึงมีรัศมีและวรรณะเปล่งปลั่งดุจทองคำ พระจันทร์มีรัศมีและวรรณะเป็นสีขาวสว่างดุจเงิน และพระราหูมีรัศมีและวรรณะเป็นสีนิลออกไปทางทองสำริด พระราหูเป็นเทวดานพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ ให้ผลในทางกลุ่มหลงมัวเมา ฝักใฝ่ในทางด้านมืด พระราหูเป็นมิตรกับพระเสาร์และเป็นศัตรูกับพระพุธ อันมีเหตุตามนิทานชาติเวทเล่าว่า พระราหูเกิดเป็นคหบดี พระเสาร์เกิดเป็นพ่อค้า พระจันทร์เกิดเป็นคนจนผู้ไร้ยาก พระพุธเกิดเป็นสุนัขในบ้านคหบดี คนจนได้ไปยืมเงินของคหบดี แต่ไม่มีเงินใช้หนี้ จึงต้องหนีไป วันหนึ่ง พ่อค้าผู้เป็นเพื่อนของคหบดี ได้มาพบคนจน เข้าจึงนำเรื่องไปแจ้งคหบดี สุนัขที่เฝ้าบ้าน ได้ฟังแล้วเกิดสงสารคนจน จึงเข้ามาขบกัดคหบดี จนไม่สามารถไปตามจับคนจนได้ ตั้งแต่นั้น พระราหูจึงเป็นมิตรกับพระเสาร์ ส่วนพระพุธเป็นศัตรูกับพระราหู และพระพุธเป็นมิตรกับพระจันทร์ จากตำนานนี้ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน แล้ววันเสาร์โคจรเข้าสู่ดวงชะตา จะมีมิตรสหายเกื้อหนุน ได้ลาภยศทรัพย์สินเงินทอง ได้ยศศักดิ์และชื่อเสียง หากพระพุธโคจรเข้าสู่ดวงชะตา จะถูกลอบทำร้าย มีเหตุให้เสียทรัพย์ สาเหตุที่พระราหูมีกายเพียงครึ่งท่อน พระวิษณุใช้จักรตัดคอของอสูรสวรรค์ภานุหรือราหู มีเรื่องเล่าว่า เมื่อครั้งที่เราเทวดาได้ทำพิธีกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤตนั้น มีทั้งเทวดาและอสูรทั้งหลายเข้าร่วมพิธี พระราหูได้แอบอยู่ในกีบเมฆ เมื่อทำพิธีสำเร็จ เหล่าเทพและอสูรได้ยื้อแย่งน้ำอมฤตกัน พระวิษณุทรงแปลงกายเป็นนางโมหินีเพื่อแบ่งน้ำอมฤต พระราหูจึงรีบแปลงกายเป็นเทวดาแล้วรอบดื่มน้ำอมฤตที่เกิดขึ้นนั้น พระอาทิตย์และพระจันทร์ได้เห็นเข้า จึงรีบเอาความนั้นไปกราบทูลบอกพระวิษณุ พระวิษณุทรงทราบ จึงขว้างจักรสุทัศนะ ตัดไปถูกกลางตัวพระราหู กลายเป็นสองท่อน แต่ด้วยว่าน้ำอมฤตที่พระราหูได้ดื่มนั้น ไหลไปจนถึงกลางตัวพระราหูแล้วพอดี ครึ่งบนของพระราหูที่ถูกตัดออกจึงกลายเป็นอมตะ ส่วนครึ่งล่างนั้นได้กลายมาเป็นพระนพเคราะห์องค์ที่เก้า แห่งเหล่าเทวดานพเคราะห์ก็คือพระเกศ แต่ในทางคติฮินดู จักรนั้นตัดที่คอของราหู ส่วนหัวคือพระราหู ส่วนตัวคือพระเกศ บางก็ว่าพระศุกร์ได้นำนาคมาผ่าเป็นสองส่วน เพื่อมาต่อให้ราหูและเกศ ราหูมีหัวเป็นอสูร มีตัวเป็นเทพนาค พระเกศมีหัวเป็นเทพนาค ตัวเป็นอสูร จากครั้งนั้น เมื่อครั้งใดที่พระราหูได้พบเจอพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ พระราหูก็จะจับมากลืนกินด้วยความโกรธแค้นที่เทวดาทั้งสององค์นำเรื่องไปทูลพระนารายณ์ แต่อมไว้ในปากได้ไม่นานก็ต้องคายออกมา เพราะทนความร้อนและรัศมีของเทวดานพเคราะห์ทั้งสองไม่ได้ เกิดเป็นเหตุของปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาตามคติความเชื่อของคนโบราณ ลักษณะกายของพระราหู พระราหูในคติอินเดียทรงกิจ โล่ หอก ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ ลักษณะของพระราหูในคติทางไทย เป็นเทพอสูร มีกายสีนิล ออกไปทางทองสำริด มีกายครึ่งท่อนบน บางก็เต็มองค์ บางก็เป็นครึ่งองค์ ครึ่งอสูร ครึ่งนาค ปากขบ ตาโพรง มีสองกร ทรงกระบองเป็นอาวุธ สวมมงกุฎน้ำเต้า สวมอาภรณ์สีทองและสีม่วง ทรงเครื่องประดับด้วยทองคำ ทองสำริด และแก้วนิลรัตน์ ทรงครุฑเป็นพาหนะ ในคติฮินดู เป็นเทพอสูร มีกายสีนิล กายใหญ่ มีเศียรใหญ่ มีสี่กร ทรงคทา ตรีศูล คทา ดาบ โล่ สวมมงกุฎทองคำ สวมอาภรณ์สีน้ำเงิน ทรงเครื่องประดับด้วยทองคำ ทองสำริด และแก้วนิลรัตน์ ทรงเสือหรือราชสีห์เป็นพาหนะ บางก็วาดพระราหูให้มีแต่หัว สถิตบนดอกบัว บนราชรถ เทียบด้วยเสือ บางก็วาดพระราหูมีหัว แล้วมีหางนาค ในพระพุทธศาสนา พระอสุรินทราหูองค์นี้ เป็นองค์อุปราชของท้าวพรหมทัตตาสูร ได้ปกครองด้านทิศเหนือของอสูรพิภพ มีพละกำลังกล้าแกร่ง มีใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ยิ่งกว่าบรรดาอสูรทั่วๆไป ร่างกายของอสุรินทราหูนี้ มีอัตภาพใหญ่โตมากกว่าเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ โดยมีกายสูงถึง สี่พันแปดร้อย โยชน์ รอบกายหนา หกร้อย โยชน์ ศีรษะใหญ่ เก้าร้อย โยชน์ รอบศีรษะกว้าง หนึ่งพันสองร้อย โยชน์ บริเวณหน้าผากกว้าง สามร้อย โยชน์ คิ้วกว้าง สองร้อย โยชน์ ระหว่างคิ้วยาวห่างกัน ห้าสิบ โยชน์ ตาใหญ่ สองร้อย โยชน์ จมูกกว้างยาวได้ สามร้อย โยชน์ ปากกว้าง สามร้อย โยชน์ แก้มทั้งสองข้าง ข้างละ หนึ่งร้อยแปดสิบ โยชน์ ระหว่างแขนทั้งสองยาว หนึ่งพันสองร้อย โยชน์ คอ ฝ่ามือ ฝ่าเท้าหนา สามร้อย โยชน์ ข้อนิ้วยาว สิบห้า โยชน์ นิ้วยาว ห้าสิบ โยชน์ เมื่ออทุรินทราหูยืนในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรท่วมเพียงแค่หัวเข่าเท่านั้นเอง เมื่อพระอสุรินทราหูมีใจริษยาพระอาทิตย์พระจันทร์ก็จะขึ้นไปยังเขายุคนธรเพื่อบดบังดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โดยการอมไว้บ้าง ซ่อนไว้ใต้คางบ้าง เอามือบังบ้าง เหน็บไว้ใต้รักแร้บ้าง พระอสุรินทราหูหากใช้มือตักน้ำจากมหาสมุทรแล้วโยนขึ้นสู่ท้องฟ้าจะก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พระราหูยังมีนามอื่นๆอีก อาทิเช่น พระสวรรค์ภานุ พระอัฏฐกาย พระอัฏฐศีรษะ พระนิลโลหิต พระมหาวีริยะ พระสุรศัตรู พระตมัต พระเมฆวัน พระสเนรมิต เป็นต้น ในโหราศาสตร์ไทย พระราหูถูกแทนด้วยสัญลักษณ์แปด และด้วยเหตุที่สร้างขึ้นมาจากหัวผีขโมด สิบสอง หัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็น สิบสอง เป็นเทวดาของผู้ที่เกิดวันพุธเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังใช้แทนดาวมฤตยู และเทียบได้กับยูเรนัสหรือไทฟอน ตามเทพปกรณัมกรีก ส่วนราหูทางสากลและอินเดียคือจุดตัดของวงจรโลกรอบดวงอาทิตย์ ตัดกับวงจรดวงจันทร์โคจรรอบโลก คือช่วงที่เป็นจุดตัดที่มีทิศทางการโคจรของดวงจันทร์จากที่อยู่ทางทิศเหนือของเส้นวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์กำลังเดินทางไปทางทิศใต้ของเส้นวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่